สวัสดีค่ะ วันปิยมหาราชปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันใด ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ แรม หก ค่ำ เดือน สิบเอ็ด เป็นวันที่พวกเราทุกคนนะคะ จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม นั้นก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของท่านนะคะโดยพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทยหลายด้านนะคะ ที่โดดเด่นก็คือการประกาศเลิกทาสค่ะ กิจกรรมในวันปิยมหาราชนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะคะ ก็จะมีการวางพวงมาลาดอกไม้ที่พระบรมรูปทรงม้าอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำหรับกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็ได้แก่การทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลนะคะ การเดินขบวนสักการะพระบรมรูปค่ะ และการจัดนิทรรศการเพื่อยกย่องพระองค์ท่าน และเป็นการให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ